สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระเป็นสะสมเป็นซ้ำซากใช้อะไรก็ไม่ดีขึ้นหรือใช้อะไรก็ไม่เห็นผลอย่างชัดเจนวันนี้แม่นายจะมาแชร์สูตรและประสบการณ์การลดฝ้าให้ผิวหน้าเราขาวเนียนกระจ่างใสซึ่งโดยปกตินะคะผิวแม่นายค่ะก็จะโดนแดดบ่อยนะคะแล้วก็ด้วยฮอร์โมนหลังจากที่เรามีลูก2คนแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งด้วยผิวเราที่มีอายุมากขึ้นนะคะเราก็จะมีฝ้าสะสมซึ่งเป็นๆและหายๆและวันนี้แม่นายจะมาแชร์สูตรที่แม่นายได้ลองใช้แล้ว work มากเลยนะคะเดี๋ยวในคลิปนะคะแม่นายจะขึ้นรูปว่าก่อนที่แม่นายจะใช้และหลังแม่นายใช้นะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ
เราจะใช้ส่วนผสมแค่3อย่างนี้เท่านั้นนะคะสำหรับน้ำมะขามเปียกเราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้นมจืดนะคะประมาณ2ช้อนชาค่ะสำหรับนมจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะเติมน้ำผึ้งลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ
ล้างหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็นำครีมมาค่ะมามาร์กที่ผิวได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่2จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับลดฝ้ากระหรือจุดด่างดำซึ่งตัวนี้นะคะแม่นายขอนำเสนอเลยนะคะเพราะว่าแม่นายไปเจอที่ CJ นะคะซึ่งตัวนี้ก็คือ Melamii Anti Melasma Perfect White Serum and Spot Corrector นะคะซึ่งตัวนี้นะคะแม่นายจะบอกว่าแม่นายได้ทดลองใช้ตัวหลอดเล็กมาแล้วนะคะจะบอกว่าใช้ดีมากๆขนาด3กรัมราคา119 บาทนะคะพอใช้ตัวนี้แม่นายรู้สึกว่าถูกกับผิวดีนะคะและรู้สึกว่าเห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะแม่นายได้เห็นการรีวิวของ Beauty Blogger หลายๆคนและคนที่เป็นฝ้าหลายๆคนได้ทดลองใช้นะคะความเห็นผลของเขาค่อนข้างดีแม่นายก็เลยไปหาซื้อหลอดเล็กมาใช้ก่อนและแม่นายได้ทดลองใช้เองก็จะสังเกตได้ว่าเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวนะคะซึ่งหลังจากแม่นายได้ทดลองใช้หลอดเล็กตัวนี้หมดไปแล้วนะคะแม่นายก็เลยไปหาซื้อขนาดที่หลอดใหญ่ขึ้นมานะหลอดใหญ่ของเขามีขนาด8กรัมนะคะราคา200กว่าบาทเองนะคะแล้วก็ความเห็นผลของเขาอะค่ะค่อนข้างดีและเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่7วันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวเนื้อครีมให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวแม่นายจะขึ้นรูปให้ดูจะมารีวิวเนื้อครีมให้ดูนะคะซึ่งหลอดเล็กตัวนี้นะแม่นายได้ใช้หลอดนี้หมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาบีบให้ดูนะคะว่านี่นะคะแม่นายได้ใช้จนแบบหมดหลอดแล้วนะคะสำหรับหลอดนี้เดี๋ยวเรามาใช้หลอดนี้กันนะคะสำหรับเนื้อครีมของเมลามี่นะคะเราใช้แค่หยดนี้เราใช้แค่หยดเล็กๆนะคะป้ายให้ทั่วใบหน้าได้เลยค่ะเนื้อครีมของเขานะคะจะเป็นสีขาวนะคะแล้วเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ไม่ติดขนและซึมไวด้วยนะคะจะสังเกตได้ว่าหลังจากทาค่ะจะมีความแบบเนียนนุ่มและชุ่มชื้นมากเลยนะคะหลังจากได้ทดลองใช้ตัวเมลามี่นะคะแม่นายจะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะจะมีความแบบสว่างขึ้นและมีความกระจ่างใสขึ้น
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง นะคะ
และตรงขอบของบริเวณตรงที่แม่นายเป็นฝ้านะคะ ตรงขอบขอบของฝ้าค่ะเขาจางลงเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นายจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก่อนใช้และหลังใช้ตัวครีม Melamii นี้นะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนขึ้นขาวกระจ่างใสขึ้น และตรงขอบของฝ้าจะสังเกตได้ว่าตัวลักษณะตรงฝ้าหรือตรงขอบของฝ้าจะรู้สึกว่าจางลงนะคะ แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆ หรือตื้นๆนะคะ จะค่อยๆจางลงนะคะ และตัวเนื้อครีมของเขาจะมีความแบบชุ่มชื้นมากๆทำให้รู้สึกว่าผิวอะค่ะดูอิ่มฟู ผิวดูมีความสดใสขึ้นนะคะ ฉะนั้นสาวๆวัยที่ 30 ขึ้นไปนะคะ ควรจะมีติดไว้และลองหาซื้อมาใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งครีมทาฝ้าทั่วไปนะคะ เขาจะมีส่วนผสมของอาบูติน หรืออัลฟาอาบูตินนะคะ บางตัวเขาก็จะเห็นผล และบางตัวก็เห็นผลช้า หรือว่าบางตัวก็เห็นผลไม่ชัดเจนนะคะสำหรับ Melamii เขามีนวัตกรรมของเฉพาะแบรนด์ล้ำกว่าอาบูตินถึง 80 เท่า เป็นนวัตกรรมจากเกาหลี จะเห็นผลดีและชัดเจนกว่าครีมทาฝ้าปกติ โดยที่เขาไม่ทำร้ายผิวเราด้วยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าสะสมเป็นเวลานาน หรือว่าสะสมมาเป็นเวลาหลายปี อาจจะต้องใช้เวลาตัวฝ้ากระเขาก็จะค่อยๆจางและลดลงค่ะสำหรับใครที่มีผิวติดสารหรือผิวบาง ก็สามารถใช้ได้เพราะว่า Melamii เขาไม่มีสารอันตราย เช่น ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม และไม่มีพาราเบน สรุปครีมทาฝ้า Melamii จบทั้งวงจรฝ้าไม่เป็นซ้ำซากสำหรับใครที่สนใจหาซื้อได้ที่ CJ Boots Watsons หรือร้านขายยาทั่วไป หรือใครที่จะสั่งออนไลน์ได้ที่ Facebook Melamii Anti Melasma ครับเพื่อนๆก็สามารถหาลองซื้อมาใช้ได้เลยนะคะสำหรับครีมนี้สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ